ก็สวัสดีนะครับผู้ติดตามทุกท่านก่อนอื่นเลยก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ขอให้เทรดเดอร์ทุกท่านหรือผู้ติดตามทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะแล้วก็เทรดด้วยความ safe นะครับ ยังไงเราก็มองที่การรักษาเงินต้น แล้วก็กำไรที่ได้มาเป็นสำคัญนะครับ ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเล่นเสี่ยงก็ต้อง อาร์ อาร์ คุ้มนะครับ แต่ไม่ใช่เสี่ยงจนหมดตัวเนาะยังไงก็สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ เนาะวันนี้ก็มาอัปเดตกราฟกันสักเล็กน้อยนะครับ อ๋อก่อนอื่นเลยลืมพูดอีกแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าขอบคุณนะครับสำหรับสมาชิกที่มาคอมเมนต์พูดของเรื่องตัวของไมค์ผมที่มีปัญหาเนาะก็น้องใกล้จะขิดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมซื้อตัวใหม่นะครับพอดีที่รอเนี่ยรอเนื่องจากว่าเป็นเป็นเป็นผู้ชอบจะจ่ายภาษีถูกต้องนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องรอวันที่วันที่ สิบหก นะครับ อย่าลืมไปใช้นะครับสิทธิ์ของทางรัฐบาลนะครับ วันที่ สิบหก จนถึงน่าจะวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ สิบหก มกราคมถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถ้าผมจำวันที่ไม่ผิดนะแต่เริ่ม สิบหก มกราคมนี่แหละ สามารถซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ลดหย่อนภาษีได้ ยังไงอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ตามที่รัฐบาลแจ้งกันนะครับเนาะก็คลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนนะครับ เป็นการวิเคราะห์กราฟเชิงเทคนิค โดยปราศจากอคติ no hype no FOMO no bias นะครับ อาจจะมีกาวบ้างก็กาบนเทคนิคหรือ Data ที่สามารถตรวจสอบได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เริ่มต้นที่ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ เราบอกกันไปแล้วนะครับว่า ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย rally แน่ๆนะครับ ใครเล่น pairing คู่ ยู เอส ดี มาเนี่ย happy ฟินๆเลยนะครับ แต่ถ้าเรามามองตรงนี้นิดนึงนะผมคราวที่แล้วเราคุยกันเนาะว่าเนี่ยโซนนี้อาจจะกลายเป็นแนวรับของ ดี เอ็กซ์ วาย แล้วมันก็กลายเป็นจริงๆนะครับ ประมาณสัก หนึ่งศูนย์เจ็ดจุดห้า จนถึง หนึ่งศูนย์แปด เนี่ยกลายเป็นแนวรับของมันไปละเนาะแต่ถ้าเราสังเกตใน ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย rally ประมาณช่วงวันตั้งแต่วันคริสต์มาสเนี่ยมันก็ยัง rally อยู่นะ แต่คู่ pairing บางตัวเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ลดทอนแรงหรือมีการดีดในวันนั้นๆ เช่น BTC ของวันที่คริสต์มาสในคลิปที่พูดไปเนาะดังนั้นเนี่ยผมจะอยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว correlate มันไม่ได้เท่ากันเหมือนเดิมทุกครั้งในแต่ละปี มันไม่ใช่หนึ่งส่วน asset นั้นๆเสมอไปเมื่อเทียบกับ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับเนาะก็มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างในตอนนี้กำลังเก็บ Data ดูได้ยังไง ถ้ามีโอกาสจะมาแชร์กันแล้วกันนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย ยังเป็นยังมองมีโอกาสที่จะแรลลี่ต่อไปนะครับ แนวต้านต่อไปมองเลยที่ หนึ่งร้อยสิบ เนาะหนึ่งร้อยสิบ ไม่อยากให้ถึงตำนานเก่าของมันที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เลยนะครับ ของเก่ามัน หนึ่งร้อยสิบห้าป่ะวะเดี๋ยวผมดู time frame หกมันทีอืม นะครับ ร้อยยี่สิบ นะครับมันซึ่งซึ่งนั้นโอ้โหก็ถามว่ามีโอกาสไหมผมว่าเป็นไปได้นะ แค่สิบกว่าสิบกว่าเองอะก็รอดูครับยังไงต่อไปว่านโยบายทรัมป์เนี่ยกลับมาละนะครับในในปีหน้าก็ต้องดูว่าจะพา ดี เอ็กซ์ วาย ไปถึงจุดไหน ใครเล่น pairing คู่ ดี เอ็กซ์ วาย หรือ ยู เอส ดี เนี่ยก็มีโอกาสที่จะยังไปได้ต่อนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะยัง sideway ยึกยักอยู่ตรงโซนนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีของอยากจะเล่นคู่ DXY เนี่ยก็ลองดูที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า ก่อนเป็นแนวรับ หรือไม่ก็ลงมาข้างล่างที่เบรกไปเลยก็เป็น หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ แต่ถ้าหลุดมาเนี่ย น่าคิดว่าจะกลับไปเล่นแถวๆโซนล่างโซนนี้เนาะนะครับสำหรับ DXY ตัวหนึ่งทองคำนะครับ ทองคำนี้ก็ขอพูดทองคำก่อนนะครับว่า BTC น่าจะยาวเลยล่ะนะครับ ก็ทองคำเนี่ย เราก็ตี channel กันมานะครับ ตี ascending channel กันมา แล้วก็เทรดใน channel กันมาตลอดเนาะจะเห็นว่าพอมี retest เนี่ย middle level เนี่ยก็มีลงมานะครับ ซึ่งตอนลงมาเนี่ยเล่น sell กันลงมานะครับ เพราะว่าไม่ไม่ไม่ผ่าน สามศูนย์สามห้า นะครับ ก็พอ sell ลงมาแล้วเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเราคิดแม้แม้ว่าผมพูดไปแล้วเนาะ แม้ว่า dot plot หรือนโยบายของปีหน้าเนี่ยมีโอกาส พูดคำว่ามีโอกาสที่จะทำให้ตัว dot plot มันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วทำให้ทองคำมีโอกาสย่อตัวเป็นขาลงนะครับ แต่มันเป็นการลงไม่สุดนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นการย่อปรับฐานมากกว่าเนาะ ก็มีการย่อจริงๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่หลุดแนวรับจิตวิทยาที่ สองพันหกร้อย เต็มๆนะครับ สองพันหกร้อย เป๊ะๆนี่แหละ แต่ว่าเราคิดว่ามันจะมีการปิ้นอยู่ประมาณสัก สองห้าเก้าหก เนาะ ในห้องก็มีการเล่น สองห้าเก้าหก กันมานะครับ ก็เล่นหน้า buy กันขึ้นมา ซึ่ง buy กันขึ้นมาเนี่ย ก็อย่างที่บอกครับ ปีใหม่นะครับ ปีใหม่เนี่ย ทุกคนน่าจะต้องเคยได้ยินคำว่า January Effect เนาะ January Effect เนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราเจอกันเสมอๆไปหาอ่านเอานะไม่ไม่ลงรายละเอียด มันจะมี Impact ให้สินทรัพย์หลายๆตัวเนี่ยมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นมา ประกอบกับทองคำเนี่ยเดี๋ยวช่วงตรุษจีนเนี่ยมันก็มีฮือฮากันต่อครับแต่ว่าอาจจะไม่แรงเท่าปีก่อนนะ เพราะว่าตอนเนี้ย อัตราดอกเบี้ยของ ยู เอส เนี่ยมันเป็น dovish ที่จะกำลังจะกลายเป็น hawkish cut แล้วนะครับ อาจจะเป็น hawkish cut ยังไงลองรอดูตาม Data ต่อไปเนาะรายละเอียด dovish hawkish ไปหาฟังเอานะครับ ก็มีการเล่นกันขึ้นมาก็รอลุ้นครับว่า เปิดตลาดมาจะยังไงเนาะตอนนี้ทองคำเนี่ยถ้ายังยืนแถวๆโซนนี้ได้เนี่ยผมยังอาจจะเล่นหน้า buy ต่อเนาะสุดเลยเนี่ยผมให้แถวๆประมาณสองห้าแปดห้านะครับที่เป็นแนวรับถัดไปล่างสุดที่อาจจะลองไป retest แต่ถ้าหลุดไปเนี่ยก็ สิบล้านภพนะครับ <laughs> นรกสิบล้านภพครั้งนี้มีโอกาสเนี่ยก็ยังมโนเป้าว่าจะกลับไป retest โซนแรกก่อนสักประมาณเนี่ย ถึงไปแล้วด้วยไป retest ด้วยมั้งอ๋อยังนะประมาณสาม สอง สาม สอง สามศูนย์ถึงสามสองอ่าสามศูนย์ถึงสามสามนะครับแล้วก็ไปเจอที่โซนบนแถวๆมาสักสี่สิบนะครับสี่สิบแล้วก็ไปเจอเขตผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษเหมือนเดิมเลยเนาะน้องก็ไม่หลุดนะครับอยู่บน channel เหมือนจะหลุดแล้วก็กลับไปอยู่ดี นะครับสำหรับทองคำประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรครับรอถ้าถามผมรอดูแนวต้านว่าสามสามพันไหมนะครับสามสิบถึงสามสามพันไหมถ้าผ่านก็ไปสี่สิบมองแค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการเล่นเด้ง sell มาก็ได้เพราะอย่างที่บอกเลยการที่จะเทของครับมันไม่เททันทีหรอกนะครับมันก็จะ เป็นการเอาขึ้นกลับไปรินของขึ้นกลับไปรินของเรื่อยๆถ้าจะเป็นขาลงเนาะยังไงก็เฝ้าติดตามสำหรับขาทองคำด้วยนะครับ ต่อไป BTC นะครับ BTC นี่เรื่องนี้ยาวไกลนะครับ ก็ BTC เนี่ยผมแจ้งเอาไว้นะครับไม่แจ้งเอาไว้น่าจะแจ้งไว้หลายคลิปแล้วก็แจ้งไว้ในกลุ่มด้วยนะครับว่า ผมบอกไปแล้วว่า ผมมองว่าปลายปีดีดนะครับ ผมมองว่าปลายปีจะมีดีดขึ้นมาให้นะครับแล้วก็จะย่อต้นปีนะครับ ดีดอ่าดีดสิ้นปีย่อต้นปีนะครับแล้วก็ย่อเลยนะดีดแล้วก็ย่อเลยจริงๆแล้วตอนที่ดีดเนี่ยทางเราเนี่ยมีการมีการอัปเดตไว้ในใน Telegram ก็มีอัปเดตนะครับมีจุดที่เรามองว่ามันจะดีดมานะครับก็น่าจะเล่นกันทั้งห้องนะครับสำหรับ บี ที ซี เนาะก็เนี่ยครับมีอธิบายอยู่นะจุดเข้าว่าเพราะอะไรนะครับมุมมองในการดีดเกิดจากอะไรนะครับก็มีอธิบายอันเนี้ยก็ไม่ไม่ได้เข้ามั่วๆนะครับก็มีการแจ้งในห้องแหละว่าเราเห็นว่ามันเป็นจุดที่น่าเข้านะมันคือการที่ย่อลงมาวันที่เก้าหนึ่งห้าในวันนั้นนะครับแล้วก็บายกันขึ้นมาก็โชคดีไปนะแต่บอกแล้วนะครับบายมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะขึ้นต่อหรือจะลงต่อหรือยังไงนะครับณตอนนั้นคือการหน้างานที่เล่นจริงๆเนาะก็มีการดีดสิ้นปีแล้วก็ย่อปลายปีนะครับ <laughs> ดีดปลายปีแล้วก็ย่อต้นปีจริงๆเนาะก็มาดูกราฟกันสักเล็กน้อยนะครับไม่เล็กน้อยละ บี ซี นี้น่าจะเยอะเลยนะครับพอมันเป็นภาพแบบนี้นะครับถ้าเราดูภาพใหญ่ก่อนถ้าเราดูภาพใหญ่เนี่ยผมบอกไปแล้ว บี ที ซี เนี่ยผมยังมองว่ามีโอกาสที่ยังจะขึ้นกลับไปได้เพราะอะไรนะครับเพราะผมมองจากตัวที่มันเป็น time frame week ตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเปิดตัวช่วยมาหนึ่งตัว Bull Market Support Band โอเคนะครับทุกครั้งเลยนะครับความความฮาของมันก็คือว่าพอมันหลุด Bull Market Support Band มานะครับแล้วช่วงนี้ก็หลุดนะครับหลุดมาแล้วก็เด้งกลับเข้ามาที่ Bull Market Support Band เนี่ยถ้าคนถาม Bull Market Support Band มันเป็น อี เอ็ม เอ นะไปหาเลขเอานะครับเนาะอ่ามันก็กลับขึ้นไปนะครับคราวที่แล้วเนี่ยมันเจอตอนไหนมันเจอตอนตุลานะครับตุลาสองสามเช่นกันครั้งนี้มันก็หลุด Bull Market Support Band แล้วก็กลับขึ้นไปได้ตอนตุลาสองสี่พอดีท่าเดียวกันนะครับตรงเนี้ยท่าเดียวกันละนะครับนอกจากเนี้ยพอมันขึ้นไปแล้วเนี่ยมันไป consolidate correction เนี่ยแถวแถวช่วงประมาณดีดขึ้นมาคริสต์มาสเหมือนกันเลยแท่งคริสต์มาสเห็นไหมครับแท่งคริสต์มาสก็เหมือนกันนะครับแท่งคริสต์มาสก็เขียวขึ้นมาเหมือนกันแล้วก็ consolidate ตรงโซนนี้ดังนั้นเนี่ยท่าเดียวกันนะครับถ้าตุลามีโอกาสเป็นท่าเดียวกันไม่ได้บอกมันจะเป็นอย่างนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพอดีดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็อาจจะ correction อยู่ตรงนี้ก่อนที่จะเบรกไปในท่า same same กับตรงนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวคนจะถามว่า พี่ออก้าพูดอะไรของมึงวะนะครับ นะแต่ผมชินแล้วนะครับ คนคนบ่นนี่ผมชินแล้วเพราะผมบ่นหนักกว่านะครับ ใครบ่นผมผมบ่นเยอะกว่า เน้นบ่นเป็นหลักนะครับ เนาะก็มีการ consolidate ตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่มันจะทำแบบเดียวกัน ตรงโซนนี้เหมือนกันนะครับ ช่วงเวลาคล้ายๆกันเนาะ เพราะมันเกิดแบบนี้นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดแบบนั้นนะครับ แต่ history must repeat itself always นะครับ หลุด bull market support band ขึ้นมา consolidate ต้นปีนะครับ ก็ consolidate ต้นปีไปนะครับ แล้วก็เบรกคราวที่แล้วมันเบรกไปตอนไหนเนี่ย ปลายเดือนพอดีเลยนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้บอกว่าจะเกิดตอนนั้นนะครับ แต่ก็ลองดูครับ เนาะอีกอย่างหนึ่งที่มาช่วยสนับสนุนความคิดเห็นตรงตรงนี้ของส่วนนี้นะครับ ก็คือตัว short term risk bubble เนาะเราจะเห็นว่าพอมันหลุดมาแล้วมันกลับขึ้นมาเนี่ยมันทำทรงท่านี้นะครับตรงเขียวๆนี่อันนี้อ่ะ ก็ คล้ายๆกันเลยนะครับ คล้ายๆกันก็อาจจะก็ได้นะครับ ก็มุมมองก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้สำหรับ BTC เนาะส่วนแผนระยะสั้นก็ตามที่บอกครับ ดีดคริสต์มาส แล้วดีดปลายปี แล้วย่อต้นปีนะครับ พอมาดู time frame เล็กนิดนึงนะครับ time frame เล็กเนี่ยในผมก็มีการเล่น หน้า buy ขึ้นมาแหละอ่าก็พูดตรงๆนะครับ ก็บอกไปแล้วเล่นหน้า buy ขึ้นมา ไม่โกหกนะครับ เหมือนที่ที่แจ้งไปเนาะ กันมาตรงนี้ จริง ๆ ตรงนี้มันเป็นโซนที่ให้ไว้ในในหลายๆ channel นะครับ เป็นโซนแนวรับที่เป็น flip zone เนี่ยดังนั้นก็ติด flip zone ตรงนี้แล้วกลับขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้เกิด bullish divergence ด้วย แล้วก็หลาย ๆ ตัวชี้บ่งว่าตรงนี้จะดีด แทบจะแน่ ๆ นะครับ Open Interest อะไรเปิด อันนี้ไปฟังเอาในคลิปได้นะครับ คลิปที่ที่โพสต์ไว้ยังไงมีอยู่เนาะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วใจผมอะ อยากให้มัน wick fill อะให้เต็มไส้นี้มากกว่า แต่มันลงมาไม่ถึง wick fill มันก็คือมันมันลงมาที่ wick แหละ แต่ว่ามันมันมันไม่ fulfill เออ มันพูดคำนี้ดีกว่าไม่ fulfill แต่กลับกันว่าก็ยังแตะก็ก็เลยมีการพอจะเข้า condition บ้างสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่ามันเป็นภาพนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังนะครับ ปัจจุบันพอมันเป็นแบบนี้เนี่ย อาจมองว่าไม่ได้อาอาจมองว่าไป retest พอหลุด กลับขึ้นไปที่ trend line support trend line แล้วปรากฏว่าหลุดกลับมา retest ไม่ผ่าน นะพอหลุดมาไม่ผ่านอาจจะมีโอกาสที่จะลงต่อ ดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่ามีโอกาสนะครับ ดังนั้นต้องระวัง ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าไม่อยากใช้คำนี้นะนักเรียนห้ามแซวผมนะ เออนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็น A แล้ว B ตรงนี้มันเป็น B จริงหรือเปล่า เพราะตรงนี้มันทำ high ใหม่นะครับ แต่ว่า ถ้าตรงนี้ไม่ใช่ B จริงอ่ะ ตรงนี้มันจะกลายเป็น correction นะครับ มันจะกลายเป็น correction ยึกยักยึกยักกันต่อ แล้วก็จริง ๆ อ่ะ มันต้องลง มาถึงตรงนี้นะครับ อันนี้ถ้ามองจาก Elliott Wave นะ ถ้ามันถ้ามันถ้ามัน B ตรงนี้แล้วมัน correction เพื่อลง C เนี่ย อันนี้ก็มีโอกาสที่จะลงต่อได้ เหมือนกันนะครับ ผมบอกแล้วนะนักเรียนห้ามคอมเมนต์เรื่อง Elliott Wave <laughs> นะครับนี่นะแซวครับจริงๆผมไม่ค่อยชอบใช้นะครับ ก็แต่ถ้าดูจาก trend line เส้นกดอ่ะ มันก็มองว่ายัง จะเบรกไปหรือเปล่าเบรกแล้วมัน false break หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็น่าห่วงเหมือนกันนะอันนี้ดูหนึ่งชั่วโมงอ่ะถ้าดูดูดูใหญ่กว่านั้นอ่ะผมรู้สึกว่ามันผ่านยังไม่สวยพอนะครับ ขอโทษ เพราะว่าอะไรเพราะว่า อาร์ เอส ไอ อ่ะมันก็ยัง ไม่เป็นทรงเบรกเหมือนกันผมต้องพูดคำนี้ผมไม่ชอบเวลา indicator หลายๆตัวมันชี้บ่งมาแล้วมันยัง ยังไม่ผ่านนะครับก็ดังนั้นเนี่ยตรงนี้อาจจะไม่ใช่การผ่านจริงก็ได้ถ้าถ้าเป็นมองว่าระวังนะครับถ้ามองถ้ามองถ้ามองร้ายหน่อยนะครับก็ ตรงนี้มันอาจจะ เบรกเป็น false break หรือเปล่า เพื่อลงต่อนะครับถ้าเพื่อลงต่อจริงๆเนี่ยมองแนวรับเลยผมก็ยังมองแนวเดิมนะครับผมอยากได้ตอนที่มันเป็นสัก แปดเก้าถึงเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ดนะผมพูดนี่ตรงนี้คือเก้าศูนย์เจ็ดที่ผมอยากได้ เนาะเก้าศูนย์เจ็ดอ่าใช่แล้วก็แปดเก้าคือโซนตรงนี้เลยนะครับถ้าหลุดไปกว่านั้นก็คือโซนข้างล่างที่บอกเลยคือประมาณแปดหกนะครับมองแบบนั้นก็ได้แต่ถ้าหลุดตรงนี้นะครับผมว่าตรงเนี้ยจะเป็นตรงที่คน Elliott Wave มามองเยอะนะครับ มองแบบมองถ้ามองถ้ามองเป็นแนวว่าเออฉันรู้สึกว่ามันอันตรายที่จะลงนะครับ ผมมองว่าตรงนี้อาจจะมองเยอะก็เป็น เอ บี ซี นะครับ ถ้าตรงนี้ไฮมันขึ้นสูงกว่านี้นิดนึงนะ สวยเลยเป็นทรงนี้เลยมันก็เลยทำให้ผมไม่รู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่การลงแบบนี้ก็ได้ตรงนี้มันอาจจะเป็น เอ บี ซี ที่จบจริงๆแล้วก็ได้ครับ แค่ตรงนี้มัน correction เฉยๆนะถ้ามองจาก Elliott Wave นะผมไม่ใช่แล้วนะผมพูดทีเดียวนะครับเผื่อมีคนถามเนาะ แล้วก็พอวางจุดตัดแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า จุดตัด trend line เส้นกดกับ กับกับ support trend line เนี่ยมันโชว์ชัดว่าพอมันเป็นจุดตัดแบบนี้อะไรที่มันเกิดตรงจุดตัดผมไม่ค่อยชอบมันไม่ค่อยชอบหมายถึงว่ามันดู significant ไปหน่อยนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันนะครับเพราะเพราะว่า อาร์ เอส ไอ ก็ยังไม่ยังไม่เบรกเนาะ ก็ยังไงก็ต้องเฝ้าระวังต่อไปอย่างที่บอกเลยแผนนะครับถ้าลงไปนะครับผมยังมองจุดเดิมผมชอบให้มันลงต่ำกว่าเดิมนะครับชอบให้มันลงต่ำกว่าเดิมก็ เก้าศูนย์เจ็ดประมาณเก้า เก้าศูนย์เจ็ดอยากให้ถึงนะครับกับแปดสิบเก้าเนี่ยจริงๆโซนนี้คือโซนที่ผม เล่น spot ไม้ใหญ่นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดลงไปก็ลองมองที่สักแปดสิบ แปดสิบหกนะครับแปดสิบห้า แปดสิบหกดูถ้าหลุดไปนี่ก็โทษนะครับตัวใครตัวมัน <laughs> นะครับ ไม่รู้แล้วนะครับ แล้วถ้ามองจากอย่างอื่นล่ะผมก็อยากดูเหมือนกันผมว่าจะเปิดดูอิชิโมกุก็ยังไม่ได้ดูนะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับ อะไรเยอะแยะเนี่ยมันใช้อะไรเยอะแยะวะเนี่ย จริงๆเทรดก็ไม่ได้ใช้นะต้องมาใช้อธิบายไง นะครับอิชิโมกุ แล้วทำไมอิชิโมกุที่ผมเซตไว้มันหายไปอะแป๊บนะ เออเออเออ โอ้ต้องมาเซตค่าใหม่ก็ไม่ใช่อิชิโมกุของผมแล้วดิ อันนี้คืออะไรผมใส่อะไรไว้ ไม่เกี่ยว อืม อ๋อ แสดงว่าเป็นหน้าที่ผมไม่ได้ตั้งอันนี้เอาไว้อ่ะอิชิโมกุมาก็ได้ อืม โซนนี้ก็น่ากลัวนะครับ แต่อิชิโมกุนี้มันเป็นอิชิโมกุที่ผมไม่ได้ตั้งค่าเผื่อไว้ แต่ว่าพอเป็นแบบนี้ก็ อาจจะย่อจะมาแตะก็ได้นะครับ ย่อมาแตะโซนนี้พอดีกับ อ่า พอดีเลย ถ้ามองจากอิชิโมกุนี่ย่อมาแตะได้พอดีเลยนะครับ time frame week ก่อนดู time frame day หน่อยนะ แตะแล้วด้วยนะครับ อ่า ตรงเนี้ยเป็นโซนอันตรายแล้ว เข้ามาก็อาจจะเข้ามาลึก ลึกจนน่ากลัว แต่ว่าลึกแล้วก็กลับไปได้อยู่เหมือนกันนะครับ เนาะ ยังไงลองเฝ้าดูแล้วกัน จริงๆ ผมไม่ได้ตั้งค่าอิชิโมกุอันนี้ไว้ ขี้เกียจตั้งด้วย จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตั้งอะไรไปนะครับ ก็เดี๋ยวรอดู อีกทีว่ามันจะยังไงนะครับ โอ้โอ้ น่าสงสารจัง สำหรับ บี ที ซี เนาะ ยังไงลองดูครับ ภาพ ผมก็ผม ผมชอบลืมว่าผมอัดอยู่นะครับ ก็ลองดู มีโอกาสลงได้ต่อนะครับ ยังไงก็เฝ้าระวังสำหรับ บี ที ซี ด้วยนะครับ อาจจะมีการลงต่อนะครับ บอกแบบนั้น ก็แต่ว่านะครับ แต่ว่าใน time frame ย่อยผมก็มีการแจ้งไปเนาะ ว่า เอ้ย แต่ว่าใน time frame ย่อยระวัง ระวัง บอกว่าระวัง พูดว่าระวัง ไม่ได้บอกว่าอะไร นะครับ ซึ่งถ้ามองเอาแบบจินตนาการนิดนึงนะครับ เนี่ยมันเบรกไม่ มันเบรกไม่เต็มอะ เบรกมัน fall break เลย จินตนาการบ้าๆหน่อยนะครับ ตรงนี้เขาอาจจะทำ เขาอาจจะทำไอ้นี่ก็ได้เว้ย วันนั้น วันนั้นวาด วาด วาดอยู่ ผมวาดเลยนะ นักเรียน นักเรียนเตือนผมเลยไหม ผมวาดเลยวะ นะครับ อ่า ตอนที่มัน ตอนที่มันลงมาเนี่ย มันอาจจะไปทำไหล่ ก็ได้นะครับ แต่ว่าทำแบบ อาจจะเป็น คิว เอ็ม buy ก็ได้นะครับ อันนี้คิดบวกนะครับ มองบวกมากๆเลย จะบวกไปไหน จะบวกกับใครเนี่ยนะครับ ก็ ก็มองได้เหมือนกันนะครับว่า ถ้าเกิดว่าใคร อ่า ผมเล่นหน้าเซลล์กันมา ก็บอกว่าระวังเหมือนกัน ระวัง ระวังดีดด้วย คิว เอ็ม buy นะครับ เนาะ ระวังดีดด้วย คิว เอ็ม buy อ่ะ แบบนี้จะได้ชัดกว่า ระวังดีดด้วย คิว เอ็ม buy เหมือนกัน เพราะว่าตัวไหล่มันข้างบนมันทำทรงเหมือน คิว เอ็ม buy เลย แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยเมื่อวานเนี่ย ถ้าเกิดว่าหลุด เก้าสี่หก มาแล้วเนี่ย อันนี้ คิว เอ็ม buy นะ พูดอีกครั้ง คิว เอ็ม buy เพื่อไป อันนี้ อันนี้มโนนะครับ มโน พอมันหลุดแถวแถวโซนสักประมาณ เก้าสี่หก เนี่ย มันจะไม่ค่อยสวยละ เพราะคนชอบมองว่าตรงนั้นเป็นแนวรับสำคัญ แล้วบอกว่าหลุดด้วยนะ เมื่อวานก็มีคนถามอยู่มองว่าหลุดไหม ผมมองว่าน่าจะเอาให้หลุดนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะทำให้มันเกิดผลเนี่ยต้องหลุดเนาะ ก็โซนนี้แหละนะครับ โซนที่มันเบรกขึ้นมาในแถวโซนเนี้ย แล้วก็มันเลยก็กลายเป็นต้านใหม่ ประมาณ เก้า เก้า เก้าสี่ห้า เก้าสี่หก ตรงนี้เลยนะครับ เนาะ ก็หลุดมาจริงๆ หลุดแล้วก็ไม่ผ่านชนอย่างนั้น ก็กลายเป็นไซด์เวย์ในกรอบ เหมือนเดิมไม่ได้อะไรนะครับ ก็ flip โซนกลับมาเล่น โซนตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ คราวนี้คราวคราวนี้ถ้าเกิดว่าถามว่าหลุดต่อไปเนี่ยจะรู้สึกแย่เมื่อไหร่นะครับ หลุดต่อไปเนี่ยรู้สึกแย่โซนนี้นะครับ โซนแถวๆสักประมาณ เก้าหมื่นสามพัน ตีง่ายๆนะครับ สองเก้าห้าถึงเก้าหมื่นสามพัน เนี่ยมันนี้ไม่ควรละนะครับ ก็เป็นจุดที่เบรกย่อยมาเหมือนกัน ก็คนก็จะรู้สึกแย่ไปอีก แต่ถ้าเกิด <laughs> แต่ถ้าเกิดหลาย scenario เหลือเกินนะครับ ก็ชอบให้แย่ครับ ผมชอบให้แย่ลงมาเลยก็ได้ครับ ผมรออยู่นะครับ ลงมาเลยก็ได้ ผมรออยู่ แต่ถ้าจะ คิว เอ็ม buy ไปผมก็โอเคนะ ยังไงก็ได้นะครับสำหรับ BTC เนาะก็มุมมองก็ลองไปปรับดูกันแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้ volume มันมีมันมีแหละ แต่มันมันยังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยขนาดที่ อี ที เอฟ กลับมาเล่น หรือว่ากองทุนกลับมาเล่น ยังไงก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ BTC แต่ว่าภาพใหญ่เนี่ยผมยังมองไม่มีโอกาสที่ขึ้นกลับไป test ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหลุดไปข้างล่างก็ไปเจอ ซี เอ็ม อี gap เนี่ย อันนี้เหนื่อยละ เป็นทรงกราฟที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ที่จะที่จะทำขึ้นมาเนาะ ตอนนี้ยังไงก็ต้องเฝ้าระวังสำหรับ BTC เนาะ มีเอาคอยหลายตัวให้เล่นนะครับ ไม่ต้องไปพูดถึง Ethereum มันขึ้นช้าเหลือเกินผมผมดอยอยู่เยอะนะครับ ผมดอย ผมดอย Ethereum กับลูกๆอยู่เยอะเนาะ วันนี้ขอสองกราฟหลักๆสำคัญแล้วกันเนาะ ก็ทองคำกับ BTC ประมาณนี้จะได้เตรียมแผนไปเล่นกันนะครับ จริงๆ จริงๆเราก็มีแผนอัปเดตให้ตลอดนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้มาอัพคลิปนะ ตัวไมค์มันไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรอซื้อไมค์พร้อมจ่ายภาษีนะครับ ผมเป็นคนจ่ายภาษีอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ รักรักประเทศไทยมากๆนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับ BTC ว่าจะยังไงกันต่อเนาะ ก็ยังไงขอบคุณทุกท่านนะครับ ตลอดปีที่ผ่านมาที่มาเฝ้ากดกดดูกดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจ กดไลค์ กด Subscribe ถ้าใครยังไม่ก็ฝากกดด้วยนะครับเนาะก็ตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามเพจเล็กๆแบบนี้ ติดตาม channel เล็กๆแบบนี้ ยังไงก็จะพัฒนาการวิเคราะห์และการนำเสนอให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ